ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเป็นธุรกิจจริงจังแต่เรารู้สึกว่าเราอยากหาเงินเอ้ยอยู่ดีๆแบบเป็นหนี้สัญญาที่เราต้องเซ็นเอาไว้อะครับประมาณ10กว่าล้านอะผมกับคุณเอ็มเคยคิดที่จะแบบฆ่าตัวตายนี่ผมสัมภาษณ์สื่อทุกสื่อเลยถ้าย้อนกลับไปได้แล้วผมรู้สึกมานั่งเสียใจกับสิ่งที่ผมไม่ได้ทำ ผมจะเลือกตัดสินใจทำมันนั้นตั้งแต่วันนั้นเลย
จากเด็กที่เริ่มต้นอยากใช้ชีวิตโดยไม่ขอเงินพ่อแม่ มาเปิดท้ายขายของที่ตลาดนัด เก็บหอมรอมริบ จนได้ทุนมาเปิดโรงเรียนกวดวิชา และสร้างแฟรนไชส์มากมาย สู่การเป็นนักธุรกิจด้านอาหารเสริมและความงาม ที่ประสบความสำเร็จมูลค่าหลายร้อยล้านบาทในนาม Club Variety แต่ไม่มีความสำเร็จใดได้มาโดยไม่มีอุปสรรค คุณบอยต้องผ่านทั้งปัญหา พายุ และความล้มเหลวมากมาย จนถึงกระทั่งเคยคิดฆ่าตัวตาย เพราะเป็นหนี้รวม 10 ล้านในวัยเพียง 20 ปีเท่านั้น แต่ด้วยความฉลาดในการใช้สื่อและการตลาด ตั้งแต่ก่อนยุคที่โซเชียลมีเดียจะมา บวกกับ passion ในการทำงาน และหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ แม้ในวันที่ล้มลง ปัจจุบัน Club Variety โดยรวมมีมูลค่าหลักร้อยล้านบาท และได้แตกลายธุรกิจใหม่ๆออกมามากมาย กว่า 17 ปีในการทำธุรกิจ ที่ต้องเจอสารพัดปัญหาและอุปสรรคให้ต้องฟันฝ่า คุณบอยและ Club Variety ผ่านมาถึงวันนี้ได้อย่างไร เราจะไปแกะรอยเท้าของเขาพร้อมๆกันค่ะ
เล่าย้อนกลับไปได้ไหมคะว่าเส้นทางมันมายังไงแล้ว
ครับ
เราเป็นเด็กแบบไหนโตมายังไง
ม.1 ม.2 เรียนที่สวนกุหลาบรังสิตแล้วพอดีว่าคุณพ่ออยากให้ไปซัมเมอร์
ค่ะ
ที่นิวซีแลนด์ผมก็ไปซัมเมอร์ที่นิวซีแลนด์ประมาณ2เดือนกว่าๆแล้วก็รู้สึกชอบก็เลยตัดสินใจเรียนอยู่ที่นั่น
อืม
ครับไม่ได้กลับผมได้พาสชั้นจากม.2 ไปเรียนม.5 เลย
อ
ครับก็คือเหมือนไปเรียน Year 11เลยก็เท่ากับว่าเราเรียนแค่ม.5
ืม
ม.6 ก็เท่ากับเรียนแค่2ปีจบ high school ที่นิวซีแลนด์แล้วผมอายุ16เนาะในขณะที่ตอนที่กลับมาปุ๊บผมจบม.6
อ๋อ
แล้วจบ high school แล้วครับเพื่อนๆที่เรียน สวนกุหลาบรังสิตด้วยกันก็เพิ่งม.4 เพื่อนผมก็จะมีอายุมากกว่าผมทุกคนอย่างหุ้นส่วนผมคุณเอ็มก็จะมากกว่าผมประมาณ 3-4 ปีก็คือจะไม่มีเพื่อน gen เดียวกันเลยจะอายุมากกว่าทุกคน ผมก็เลยไปเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษเพราะว่าเราจบจากนิวซีแลนด์ก็พอมีความรู้ด้านภาษาอังกฤษบ้าง
อืม ค่ะ
ก็ไปเป็นอาจารย์สอนพาร์ทไทม์พอทำไปสักพักเนี่ยผมก็คุยกับคุณเอ็มก็คือหุ้นส่วนผมนะครับก็คุยกันว่าเฮ้ยการเปิดโรงเรียนกวดวิชาไม่เห็นยากเลยเราก็มองว่าถ้าเกิดเราอยากเปิดโรงเรียนกวดวิชาเนี่ย เราจะต้องใช้ budget ใช้เงินทุนเท่าไหร่ผมกับคุณเอ็มก็ไปเอาต่างหูไปเหมามาจากโรงงานที่เขาส่งให้สำเพ็งอีกทีนึงคู่ละ3 บาทอย่างเงี้ย
อืม
ผมกับคุณเอ็มก็ขายคู่ละ19 3คู่50ก็คือไปขายตามตลาดนัดนะครับใส่แพ็คของไปแล้วก็เราก็ไปเปิดท้ายขายของ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นก็16เนี่ยแหละครับเพราะว่าเราอยากหาเงิน
โอ้ หัวกันค้างอ่ะ16เลยนะ
<laughs> เราอยากหาเงินสักก้อนหนึ่งอะครับเพื่อที่จะเอามาเป็นทุนในการทำโรงเรียนกวดวิชาเพราะว่าผมไม่อยากขอเงินที่บ้านเพราะว่าเราบอกไปแล้วว่าเราจะไม่ขอเงินที่บ้านแล้วถ้าจุดเริ่มต้นวันแรกเราไม่ขอผมว่ามันเป็นความภูมิใจด้วยแล้วเราก็มองตรงกัน
เออ ค่ะ
ก็ทำแบบนั้นมาสักพักก็จนได้เงินก้อนหนึ่งประมาณ 40,000 บาทผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องหาทำเลที่จะเปิดโรงเรียนกวดวิชาแล้วเพราะตอนนั้นเราอยากเปิดอย่างเงี้ยครับก็พอดีมันมีคลินิกเขาเปิดอยู่หมู่บ้านพฤกษา 12/1 ตรงคลอง3รังสิตก็ข้างบนเขาว่างนะครับ เราก็เช่าพื้นที่ข้างบนของคลินิกโดยที่ข้างล่างเนี่ยก็เป็นคลินิกปกติแต่ชั้นบนเขาว่างอยู่แล้วเราก็เลยเช่าห้องหนึ่งซื้อแอร์ตัวหนึ่งซื้อเก้าอี้เลคเชอร์ประมาณ10ตัวอย่างเงี้ยแล้วก็กระดานไวท์บอร์ดเนี่ยครับก็หมด
อืม
budget ไปประมาณ 40,000 เอาเงินอีกส่วนหนึ่งครับไปทำเบอร์ชัว
อ่า
เราก็เดินแจกกันเองเลย
โอ้โห
เดินแจกเบอร์ชัวกับคุณเอ็มเนี่ยแหละแจกไปพันๆหลังเลยหรือว่าบางวันก็เอาโต๊ะพับอะครับไปออกตลาดนัดข้างๆว่าเรามีหลักสูตรนี้มาเปิดนะเลยใช้ชื่อว่า Tutor Club พอเปิดโรงเรียนกวดวิชาต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยผมสอนเองเราก็สอนแค่วิชาภาษาอังกฤษก่อนก็มีผู้ปกครองอะครับบอกว่าทำไมไม่เปิดวิชาอื่นล่ะไม่เปิดคณิตศาสตร์ล่ะไม่เปิดวิทยาศาสตร์ล่ะผมก็เอาตรงๆก็ไปชวน <laughs> อาจารย์ที่เคยสอนสถาบันที่ผมเคยไปสอนอยู่นะครับเปิดจนครบ5วิชาก็คือมีคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษภาษาไทยและสังคม
อ
แต่ก็คือสอืนประถมปลายแล้วก็ม.ต้นประถมปลายผมเก็บ
ม
4,550 บาท56 ชั่วโมง
อืม
ก็ตกชั่วโมงละ80กว่าบาทมัธยมต้นผมเก็บ 4,950 ก็ตกชั่วโมงละ90กว่าบาท
อืม
คลาสนึงเนี่ยผมรับประมาณ 10-12 คน ถ้าเกิดชั่วโมงละ80กว่าบาท1คลาสก็สมมติ10คนก็800กว่าบาทถ้า12คนก็ประมาณ 1,000 ผมจ่ายค่าตัวอาจารย์สมัยนั้น10กว่าปีที่แล้วชั่วโมงละ150ผมก็ได้ส่วนต่าง diff กันประมาณ800ต่อชั่วโมง
ตอนนั้นทำอยู่กี่ปีคะกวดวิชา
ทำไปประมาณ6เดือนมีคนมาถามว่า มีกี่สาขามีสาขาอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราไม่ขยายสาขา
อืม
เว็บไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์เขาเปิดพอดีอะครับ ผมก็เลยไปซื้อ ad โฆษณาบอกว่า
อ่า
เราต้องการจะขายแฟรนไชส์โรงเรียนกวดวิชาก็เป็นเจ้าแรกๆเจ้าที่2เจ้าที่3ของเว็บไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์เลย
อ๋อ
ครับแล้วเราบอกเราเป็นโรงเรียนกวดวิชาเจ้าแรกในประเทศไทยที่ขายแฟรนไชส์อาจารย์ที่ SIIT ธรรมศาสตร์นะครับ สนใจ ด้วยความที่อาจารย์เขาก็ยังไม่มีความมั่นใจเนาะผมก็เลยบอกว่างั้นอาจารย์นะครับมาซื้อสาขาแรกของผมไปเลยก็คือมาเซ้งไปเลยจะเซ้งในรูปแบบแฟรนไชส์ผมก็เซ้งให้หมดเลยทั้งตึกเพราะว่าพอตอนหลังมันเริ่มขยายพอมี4วิชา5วิชาเราก็ขยายห้องเจ้าของคลินิกอะครับเขาทำไปสักพักเขาปิดตัว <laughs> เราก็เลยกลายเป็นได้ตึกนั้นมาแต่ด้วยความที่พอเขาซื้อสาขาเดิมของเราอะครับมันมีฐานลูกค้าอยู่แล้วบวกกับมันมีการตกแต่งไปบ้างแล้วผมก็เซ้งไปอีกแสนกว่าบาท รวมๆแล้วเราก็ได้ประมาณแบบ300,000กว่าบาทกับ400,000ผมก็เอาเงินก้อนนั้นนะครับมาเปิดสาขา2 สาขา2ก็เปิดแถวตลาดไทยจังหวะมันเป็นไปเดินงานแฟร์ครับเขาจะจัดคอนเซ็ปต์เป็นรูปแบบของแฟรนไชส์พอดีก็ไปออกบูธ
อืม ขายไปได้กี่แฟรนไชส์คะ
ตอนนั้นคนติดต่อมาลงกรอกรายละเอียดเอาไว้ประมาณ 4-50 แฟรนไชส์นะครับ
โอ้เยอะมากเลยเนาะ
ใช่ แต่ไม่มีคนซื้อแฟรนไชส์ผมเลยนะเพราะว่าด้วยความที่การที่แบบเหมือนคุณจะเปิดโรงเรียนกวดวิชาหนึ่งอะค่าแฟรนไชส์ค่าลิขสิทธิ์ผม 200,000 ละ
อืม
ถูกไหมครับค่าตกแต่งอีกค่าเซ้งอีกก็อีกประมาณ 200,000 budget ต่ำๆคุณต้องมี 400,000 ทุกคนถามว่าใครเป็นเจ้าของตอนนั้นหน้าผมแบบก็คือยังเด็กมากแล้วเราแบบผมก็คือไปกับคุณเอ็ม2คนนะครับผมก็บอกว่าโตผมกับคุณเอ็มนี่แหละเป็นเจ้าของคือเด็กอายุ16จะ17กับ19 20มันดูไม่มีความน่าเชื่อถือ
อ๋อ ซึ่งตอนนั้นก็แปลว่ายังเรียนมหาลัยอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับผมเรียน ABAC ครับตอนเรียน
อ๋อ
ABAC ปี1ครับกำลังจะสอบ
ค่ะ
Finance ผมก็นั่งคิดว่าเฮ้ยเราขายแฟรนไชส์เขาได้ครับคนละ 240,000 40 คนผมได้8ล้าน
อืม
ผมคิดแบบนี้ในหัวผมก็คือ8ล้าน8ล้าน8ล้านเราคิดดูอย่างนี้เนาะเราจะทำยังไงให้คนเชื่อถือในตัวเรา หรือเชื่อถือในแบรนด์เราเราต้องขายแฟรนไชส์ให้ได้มันก็ปิ๊งขึ้นมาว่าเฮ้ยงั้นทำไมเราไม่ co หลักสูตรกับสถาบันสอนภาษาหรือสถาบันที่สอนแบบ คณิตคิดเร็วต่างๆวันนั้นก็ไม่ได้ก็ออกจากห้องสอบเลยเพราะมันนั่งสอบไม่ได้แล้วแบบสมองมันคิดเงิน8ล้านอย่างเดียว <laughs> คือมันไม่ได้คิดว่าต้องสอบไฟแนนซ์ให้จบอะผมไม่ได้คิดแล้วก็คือออกจากห้องสอบอะครับแล้วก็ขึ้นไปตึก
<laughs> เออ
CL Building ก็คือไปห้องคอมพิวเตอร์เนาะแล้วผมก็ไปนั่ง
อืม อืม
search เลยว่ามีสถาบันที่สอน พวกจินตคณิตหรือว่าคณิตคิดเร็วอะครับมีกี่ที่บ้างผมก็ดาวน์โหลดออกมาหมดเลยกับอีกอันที่สอนสถาบันที่สอนภาษาอังกฤษผมก็ search มาเรื่อยๆๆๆแล้วผมก็ไล่โทรไปหาทุกเจ้าเลย อยาก co หลักสูตรการแบ่งคอมมิชชั่นกันก็ได้แบบ70 30 60 40ก็ได้ผมส่งอาจารย์ให้ผมเตรียมหลักสูตรให้นะครับสมมติเก็บได้1,000คุณเอาไปเลย400อย่างเงี้ยตอนแรก70 30ก่อนอะไรเงี้ยแต่เขาก็แบบขอต่อก็60 40เออ60 40ก็ได้แต่ผมขออย่างหนึ่งว่าอาจารย์ที่เข้าไปสอนนะครับขอให้ใส่เสื้อ Tutor Club และขอให้มีโลโก้ Tutor Club ติดอยู่ที่หน้าสถาบันของคุณอยากได้ไอเดียนี้ของผม2เจ้านะครับเจ้าแรกก็คือ Smart Brain 100กว่าสาขาตอนนั้นอีกเจ้าหนึ่งก็คือสถาบันสอนภาษา IIE นะครับ PAIIE ผมก็ไปคุยทั้ง2เจ้านะครับไปคุณเอ็มนี่แหละก็คือไปคุยกันทั้ง2เจ้าเลย goal ของผมอะคือเราอยากขายแฟรนไชส์40สาขาเนี่ยเพราะเราอยากได้เงิน8ล้านเราไม่ได้แบบไอ้60 40อันนั้นนะผมแค่ต้องการสร้างความน่าเชื่อถือเนาะโจทย์เรา goal เราเป็นแบบนั้นผมก็คุยคุณเอ็มว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรา co กับ Smart Brain เนี่ย Smart Brain เขามี100กว่าสาขา ถ้าเรา co กับเขาเนี่ยเราจะขายแฟรนไชส์ไม่ได้เลยเพราะพื้นที่ที่เราจะขายแฟรนไชส์มันเต็มไปหมดแล้วโดย Smart Brain ก็เลยไปจบลงที่ PAIE ครับที่เขามี9สาขาแต่เราคุยกันว่าตอนนั้นศักยภาพของอาจารย์ที่ผมมีเนี่ยเราสามารถเปิดได้4สาขาก่อน ครับผมก็เลยคุยกับพี่เอกงั้นผมขอเปิด4สาขานะบวกกับสาขาที่ผมขายแฟรนไชส์แรกไปอีก1เป็น5ถูกไหมครับแล้วก็สาขาที่ผมมีตรงตลาดไทยอีก1เป็น6เท่ากับว่าผมมี6สาขาแล้วผมก็ไปซื้อ ad โฆษณาครับ SME ชี้ช่องรวย
ค่ะ
ซื้อหน้านิตยสารนะครับหน้าใหญ่ๆ 1หน้าเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ย
อืม
Tutor Club ประสบความสำเร็จจากการ
อืม
ออกงานโอกาสธุรกิจแฟรนไชส์ ก็ทำให้มีทั้งหมด6สาขาแล้วในปัจจุบันซื้อนิตยสารนั้นนะครับ ส่งไปให้กับคนที่ เคยกรอกข้อมูลกับเราไว้40กว่าคนว่าเนี่ยโรงเรียนกวดวิชาเรามี6สาขาแล้วนะอย่างเงี้ยครับเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้เขา
อ๋อแล้วสุดท้ายได้ไหม8
ครับ
ล้าน
ได้ไม่ถึง8ล้านครับแต่ได้มา17สาขาก็3ล้านกว่าบาท
อื
มันมายังไงกลายเป็นแบบอาณาจักรผลิตภัณฑ์ความงาม
ครับ
อันนี้ถือเป็นก้าวกระโดดของคุณบอยเลยใช่ไหมคะ
อ่ะ ใช่ครับก็ต้องบอกว่าพอเรามีเงินก้อนหนึ่งแล้วอะครับเราก็ ก็คุณเอ็มเขาสนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวกความงามอยู่แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยบอยเทรนด์อาหารเสริมกำลังมานะอย่างเงี้ยครับซึ่งสมัยก่อนอะไม่มีดาราคนไหนทำแบรนด์อาหารเสริมเลย17 ปีที่แล้วเลยครับ
17 ปีที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ก็คือเป็นรุ่นแรกๆที่ทำเลย
ค่ะ
ครับเราก็เอาเงินที่ได้ตรงนั้นแหละครับมา
จากสถาบันกวดวิชา
ใช่เงินจากค่าแฟรนไชส์
เออไม่ใช่
<laughs> ใช่จากค่าแฟรนไชส์ก็เอาไปจ้างโรงงานผลิตอาหารเสริมแล้วก็เอาเงินส่วนหนึ่งไปซื้อสื่อโฆษณาทั้งหมดเลย
อืม อืม
ครับสื่อทีวีพูสไปซี่สตาร์นิวอุ๊ปส์โอ้โหคู่สร้างคู่สมอะไรเงี้ยครับสื่อหว่านสื่อทั้งหมดอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอาเงินไปจ้างพรีเซนเตอร์ครับจ้างดาราพรีเซนเตอร์แล้วก็เริ่มทำการตลาด
ค่ะโดยที่
ครับ
Product ตัวชูโรงของ
ก็คือ
เราก็คือ
New Way เลย
New Way
ใช่ซึ่ง Product ตัวนั้นนะครับจนถึงปัจจุบันก็ยังขายอยู่แล้วก็ยังเป็น
อืม
best seller อยู่มา17 ปีแล้ว
ความโดดเด่นของ New Way มีอะไรบ้างตอนนั้นทำไมถึงแบบมันถึงเป็น
ครับ
Product ที่แบบตีตลาดแล้วก็โหขายได้
ครับ
หลายล้านกล่องเลยใช่ไหม
ณปัจจุบันน่าจะ4ล้านกว่ากระปุกแล้วเพราะเรายังเป็นตัวนี้ยังขายต่อเนื่องมาเรื่อยๆด้วยครับ
ค่ะอืมอืม
ครับก็ต้องบอกว่าสโลแกนของ New Way คืออาหารเสริมคุณภาพอาหารเสริม New Way เราต้องการที่จะทำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในราคาที่ผู้บริโภคเอื้อมถึงได้และทานได้ต่อเนื่องถ้าเอื้อมถึงแค่ทานวันเดียวหรือครั้งเดียวแล้วจบไปอ่ะเขาทานต่อเนื่องไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราทำในราคาที่เขาสามารถทานต่อเนื่องได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้เรามีฐานลูกค้าที่อยู่กับเราเป็นระยะยาว เพราะมันไม่มีทางที่อาหารเสริมทานกระปุกเดียวแล้วแบบเปลี่ยนไปเลยอะไรแบบนั้นนะครับเรามองว่าเราอยากดูแลกันยาวๆมากกว่าอย่างบางคนทานตั้งแต่สมัยแบบม.ต้นม.ปลายอย่างเงี้ยบางคนมหาลัยจนปัจจุบันเขามีลูกแล้วครับก็ยังทานนิวเวย์อยู่นะ10
อืม
กว่าปี เราซื้อสื่อประมาณ10 กว่า10 กว่า10 กว่าหัวครับก็คือซื้อสื่อทุกอันเลยครับถ้าวันนั้นสมัยนั้นใครอยากเสพข่าวดาราครับคุณก็ต้องเดินไปตามพวกแผงหนังสือถูกไหมร้านหนังสือซีองซีเอทอะไรเงี้ยนายอินอย่างเงี้ยคุณเปิดเล่มไหนอ่ะคุณเจอ New Way หมดเลยทุกเล่มเพราะฉะนั้นคุณทั้งเดือนคุณเห็นเราหมดอยู่แล้ว
อืมโอ้เป็นคนฉลาดใช้การตลาดมากเลยนะ
<laughs> ครับครับแล้วในช่วงนั้นนะด้วยความที่มันยังไม่มีออนไลน์ครับ
เออ อืม
เราก็เปิดรับตัวแทนจำหน่าย ตัวแทนของ New Way มี100 กว่าคนตั้งแต่สมัยนั้นทุกคนนะครับที่สนใจสินค้าก็ไปซื้อสินค้ากับตัวแทนเพราะเราก็ให้เบอร์ไว้เลยว่าสาขานี้ไปซื้อที่นี่ให้เบอร์ติดต่อไว้ทั้งหมด100 กว่าคนข้างล่างก็จะเป็นเบอร์ตัวแทนเราทั้งหมดอย่างเงี้ยครับ
อืม
พอเราทำธุรกิจอาหารเสริมไปเรื่อยแล้วมันบูมใช่ป่ะครับมัน
ค่ะ
ตัวแทนที่เป็นตัวแทนของเรา100 กว่าคนเขาก็เริ่มไปติดต่อโรงงานทำแบรนด์ผลิตเองอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเราส่งลูกค้าไปเขาก็ เชียร์ขาย
ของเขา
ของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยครับ100
<chuckles>
กว่าคนผมเชื่อใจมากผมรู้สึกว่าเราให้กำไรเขาเยอะ40 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราเยอะเรารู้สึกว่าเราคุยกันเหมือนพี่น้องผมพาตัวแทนไปเที่ยวต่างประเทศแบบปีหนึ่งเป็น10ประเทศเลยนะไปยุโรปไปเอเชียไปหมดเลยซื้อรถให้เขาแบบทำยอดถึงคือเราให้หมดเลยอะแล้วเรารู้สึกว่าเขาอะจะอยู่กับเราไปตลอดประสบการณ์ตอนนั้นมันก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีผลประโยชน์เข้ามาครับ ใครให้ผลประโยชน์มากกว่า เขาก็พร้อมจะไป เวลาเขาไปอะครับเขาดึงเพื่อนไปด้วย เขาไปกันทั้งหมดเลยอะ
เจ็บมาก
ช่วงนั้นอะเป็นช่วงที่แบบผมเครียดมากเพราะว่าเงินกระแสเงินสดไม่เข้าผมกับคุณเอ็มเคยคิดที่จะแบบฆ่าตัวตายนี่ผมสัมภาษณ์สื่อทุกสื่อเลยในช่วงเวลานั้นเรารู้สึกว่า คือเราจะหาเงินแบบ10กว่าล้านเนี่ยเพื่อมาจ่ายสื่อมีเดียยังไงเพราะว่าสื่อมันต้องจ่ายต่อเนื่องแล้วเราไม่สามารถที่จะขายสินค้าได้เพราะตัวแทนขายสินค้ายี่ห้ออื่นไปแล้วจำได้เลยวันนั้นผมพูดกับสื่อไปเจ้านึงบอกว่าเนี่ยผมอยู่บนรถกำลังขับรถไปหัวหินถ้าผมขับรถแบบเนี่ยขับรถเร็ว <laughs> รถคว่ำตายอ่ะคุณไม่ได้เงินจากผมสักบาทนึงเลยนะแต่ถ้าเกิดคุณให้เวลาผมในการผ่อนชำระคุณจะได้เงินผมครบทุกบาท อันนี้คุณต้องเลือกแล้วแหละว่าคุณจะเลือกอะไร
แปลว่ามันหนักมากจริงขนาดที่เราจะฆ่าตัวตายเลยเหรอ
ด้วยวัย19ไงครับ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่า19 20
อืมอืม
เอ้ยอยู่ดีๆแบบเป็นหนี้สัญญาที่เราต้องเซ็นเอาไว้อะครับประมาณ10กว่าล้านอะทุกสื่ออะถ้าเราไม่คีปสื่อเอาไว้เราก็หมดช่องทางในการทำการตลาดเราก็ขายไม่ได้บวกกับตัวแทนก็ไปขายสินค้ายี่ห้ออื่นหรือว่าผลิตแบรนด์สินค้ามาแข่งกับเรา เนี่ยมันเป็นหลายๆองค์ประกอบนะณเวลานั้นนะครับ โชคดีตรงที่ว่า เราเป็นเจ้าแรกๆที่ทำ Facebook อะครับคุณเอ็มก็บอกเฮ้ยบอย
อืม
Facebook กำลังมา IG กำลังมาเราแบบทำการตลาดออนไลน์ไหม
อืม
ที่ยิง ad โฆษณา Facebook ด้วย ส่งสินค้าให้ดาราไปลองทาน
อืม
คนที่จะรีวิวสินค้าให้เราอะครับจะต้องอินกับ Product เราด้วยคือคุณต้องใช้ก่อนแล้วคุณต้องแบบพูดออกมาในสไตล์ที่คุณเป็นให้ได้ถ้าเกิดคุณไม่อินกับมันอะคุณไม่คือเราก็ไม่ให้รีวิวไงก็คือโอนเงินออนไลน์แล้วบวกกับ
อืม
LINE จังหวะ LINE เข้ามาพอดีครับเราก็เลยกลายเป็น ขายสินค้าทั้งหมด direct to customer เลยก็คือตัดตัวกลางออกหมดเลย
อื
ก็คือขายตรงถึงลูกค้าเลยเราก็เลยมองว่าโอเคถ้าเกิดเราตัดตัวกลางออกไปอะครับงั้นเราลดราคาให้ถูกลงมาหน่อยพอเราตัดราคาถูกลงมันก็เลยทำให้ยอดขายเราเยอะขึ้นพอลูกค้าก็สามารถที่จะ
ม อืม
ซื้อได้มากขึ้น
ตอนนี้ยอดขายของตัว New Way เนี่ยค่ะบอกได้ไหมว่าปีหนึ่งประมาณ
ครับ
เท่าไหร่
สูงสุด ตอนนั้น 300กว่า300กว่าล้าน
สูงสุดที่ทำได้ 300กว่าล้านต่อปี
ครับ ใช่ครับใช่ครับอันนี้ตรวจสอบได้อยู่ในงบสรรพากร
โอ้โห
<laughs> ครับครับ
<laughs> อ๋อ
เรามีฐานลูกค้าเรามี Data แล้วอะ
อืม
ผมก็เลยตัดสินใจเปิดช็อป Beauty Club ก็เปิดสาขาแรกที่เมเจอร์รัชโยธินเอาคุณอ้ำพัชราภามาเป็นเหมือน Grand Opening อย่างเงี้ยครับแล้วผมก็เปิดสาขา2ก็เอาคุณอ้ำมาอีกเปิดสาขา3ก็เอาคุณอ้ำมาอีกจนคนคิดว่า
อืม
Beauty Club เป็นช็อปของคุณอ้ำพัชราภา อย่างเงี้ยตอนนั้นมูลค่าบริษัทที่เราคุยกันไว้น่าจะกระโดดไปเกือบ500นะ
<laughs> มีอะไรเป็นความทุกข์มั่งที่เจอที่ผ่านมา
Beauty Club เนี่ยเป็นธุรกิจที่ผม ถือว่าประสบความสำเร็จในด้านของความน่าเชื่อถือในด้านของชื่อเสียง แต่ก็เป็นธุรกิจที่ให้บทเรียนผมเยอะที่สุดพนักงานผมมีประมาณ120คนรัฐบาลประกาศล็อกดาวน์เนอะช่วงโควิดถ้าเกิดเป็นร้านขายยาเขาให้เปิดร้านอาหารให้เปิดแบบ Take away แต่พอเป็นร้าน Beauty Store ครับปิด แล้วพนักงานเรา120คนพนักงาน120คนเดือนหนึ่งหลายล้านค่าเงินเดือนนะครับแล้วก็ค่าเช่า29สาขาเดือนหนึ่งก็หลายล้านช่วงนั้นเป็นช่วงที่เครียดมากต้องบอกตรงๆว่าเป็นช่วงที่เครียดที่สุดซึ่ง2ปีนั้นเราก็โหถ้าเกิดว่าเราต้องแบกรับ cost สูงๆตรงนี้เอาไว้อะน่าจะมีเป็นร้อย
อืม
ล้านที่เราจะต้องแบบ spend จ่ายไปมันเครียดตรงที่ว่ามันเป็นความรับผิดชอบอะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เราจะปิด
อืมอืม
ลูกน้องเรา120คนล่ะ เขาก็ต้องเลี้ยงครอบครัวอีกมันไม่ได้กระทบแค่120คนไงมันอาจจะกระทบไป200กว่าคน300คนอันนั้นเป็นช่วงที่ผมก็ค่อนข้างกังวลนะครับผมก็นั่งคุยนะครับนั่งประชุมกับคุณเอ็มกับทีมว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเราจะไปต่อต้องใส่เงินเข้าไปเพื่อเลี้ยง shop เนี่ยเพื่อเลี้ยง29สาขาเนี่ย อีกกี่เดือนหรืออีกกี่ปีก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเราตัดสินใจปิด ผมเลยปิดสาขา29สาขาพร้อมกันหมดเลย
โอ
ทีเดียวในช่วงโควิด
้
แต่ในระหว่างก่อนที่จะปิดอะครับผมก็ย้ายแพลตฟอร์มของผมกลับไปออนไลน์หมดเลยนะทำแอป Beauty Club Shopping ขายออนไลน์ 100% อย่างเงี้ยครับหรือว่าลูกค้า New Way เราก็บอกแต่ต้องบอกว่ามันเป็นจังหวะเวลาโชคดีที่หน้าร้านมันปิดพอดี
อืม
ลูกค้าทุกคนต้องโดนบังคับให้ไปซื้อ
ออนไลน์
ออนไลน์อยู่แล้วกลายเป็นยอดออนไลน์อะครับในช่วงที่รัฐบาลประกาศล็อกดาวน์อะมากกว่าที่เรามีทั้งหน้าร้านและออนไลน์รวมกัน
อืมเป็นวิกฤตที่เป็นโอกาสพอดี
ใช่ อันนี้ผมมองผมกับหุ้นส่วนก็มองว่าเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยเราจะแบก cost ทำไมอ่ะ มันก็มีนโยบาย no work no pay ถูกไหมครับพนักงานกับผมทุกคนอ่ะกลับบ้านต่างจังหวัดกันหมดเลย เราลองซาวเสียงแล้วว่ามีใครกลับมาทำมาทุกคนแบบเขาไม่รู้ว่าโควิดมันจะหมดเมื่อไหร่อ่ะ 90% อ่ะกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดหรือว่าไปแบบ ไปทำอย่างอื่นกันหมดเลยอะครับ
อืม
เราก็โล่งใจไปเปลาะหนึ่งว่าโอเค เรื่องนี้ผมคลายกังวลแล้วอย่างเงี้ยครับเราก็จบเรื่องนี้ไปแต่คนที่ยังอยู่ก็ยังเราก็ดึงกลับมาอยู่ Head Office นะ
อืม
อยู่สำนักงานใหญ่แล้วก็ทำการตลาดออนไลน์
สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าอีว่ามันเป็นหัวใจสำคัญแล้วกันที่ทำให้คุณบอยมาถึงวันนี้ได้มันคือเหมือนคุณบอยแบบก้าวไป ข้างหน้าคนอื่นแบบอย่างน้อยมันต้องมี2 step อะทำไมถึงเราจะต้องมี8ล้านหรืออะไร
เหมือนเราจบม.6 แล้วอะฮะอายุ16อะผมจะเข้ามหาลัยแล้วอะ
อ๋อ ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าแล้วบวกกับเรารู้สึกว่าเราอยากหาเงินนะตอนนั้นก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเป็นธุรกิจจริงจังแต่เรารู้สึกว่าเราอยากหาเงินผมคิดแค่นี้ครับแล้วอะไรก็ตามที่เราหาเงินได้บวกกับเราบอกกับที่บ้านไปแล้วบอกกับญาติๆไปแล้วว่าจะไม่ขอเงินที่บ้านแล้วไงแล้วตั้งแต่วันนั้นถึงตอนนี้ก็ไม่ขอแล้วก็ไม่ได้ขอมาเลยก็เลยรู้สึกว่า
ประกาศกร้าวไปแล้วด้วย ค่ะ
ช่องทางไหนก็ได้ที่ทำเงินให้เราโดยสุจริตนะ <laughs> อันนี้วงเล็บว่าสุจริตอย่างเงี้ยครับเราก็ทำหมดอย่างเงี้ยบวกกับผมได้
อืมอืมอืม อืม
partner ที่เขาก็คิดเห็นตรงกันแล้วก็พร้อมที่จะไปด้วยกันกับทุก step อย่างปัจจุบันเนี่ยผมก็แตกลายไปทำธุรกิจร้านอาหารชื่อร้านดวงดาวสุกี้อันนี้เพิ่งเปิดไปได้ประมาณ3เดือน
อืม อืม
เปิดหลังจากที่หมดโควิดปีนี้ผมตั้งใจไว้แล้วผมจะเปิด10สาขาสาขาละล้านต่อเดือน10สาขาคือ10ล้านต่อเดือน1ปี12เดือนคือ120ล้านผมก็ตั้งเป้าไว้แล้วว่าปีนี้ผมทำร้านดวงดาวสุกี้ยอดขายผมต้องประมาณนี้ผมตั้งเป้าไว้100อะครับแล้วผมทำได้50 ก็ยังดีกว่าผมตั้งเป้าไว้10แล้วทำได้10เต็ม
อ่าอันนี้ดี
เพราะว่า10 ต่อให้คุณทำได้10เต็มอ่ะมันก็ยังน้อยกว่า50อ่ะ
อืม อืม
ไปน้อยกว่าต้อง5เท่าอ่ะผมคิดแบบนี้อย่างตอนโรงเรียนกวดวิชาก็คิดแล้วว่า8ล้าน8ล้าน8ล้านแต่ไม่ได้8ล้านนะครับได้3ล้านกว่าบาท
อืม ค่ะ ซึ่งก็อาจจะยังดีกว่าเราตั้งเป้าไว้แค่ล้านเดียวซึ่งมันก็น้อยกว่า3ล้าน
ใช่ผมคิดแบบนั้นผมทำมา
เออ
success เนี่ย 2-3 ธุรกิจนะแต่ล้มเหลวเป็น10ธุรกิจเลยนะ
อืม
ใช่แต่ผมก็ยังไม่หยุดทำนะผมก็รู้สึกว่า
อืม
ผมสนุกไปกับมันนะครับผมรู้สึกว่าผมได้ท้าทายอะไรใหม่ๆในชีวิตของเราไปเรื่อยๆปัจจุบันผมก็เพิ่ง30ต้น34 35อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเรายังมีเวลาอีกเยอะในการที่เราจะเรียนรู้โลกใบนี้อย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ผมคิดแบบนั้นอะถ้าเราจะทำอะไรอะเราให้เวลาเรียนรู้มันเยอะหน่อยอย่าโตเร็วเกินไปธุรกิจร้านดวงดาวสุกี้
อืม
สาขาแรกปกติถ้าตอนผมทำบิวตี้คลับผมเปิดสาขาแรกหูยอดขายดี สาขา2 3 4ต้องมีทุกเดือน
อันนี้ช้าลง
ช้าลงช้าลง
<laughs>
นี่เปิดสาขาแรกมา3เดือนแล้ว3เดือนแล้วแล้วผมยังไม่ทำการตลาดเลยผมอยากรู้ว่า real income ที่ได้จากธุรกิจโดยที่เรายังไม่ใส่การตลาดเข้าไปเลยแม้แต่บาทเดียวเนี่ยยอดขายเป็นยังไงถ้ามันอยู่ได้เราใส่การตลาดเพิ่มเข้าไปแล้วเราหาทำเลแบบนี้ในสาขาอื่นเราใจเย็นหน่อยรอได้ทำเลที่เหมาะสม ผมมองว่าโดยปัจจุบันเนี่ยธุรกิจเราสามารถใช้ออนไลน์เข้ามาช่วยได้โรคระบาด ถ้าเกิดเรา fixed cost ต่ำเราจะไม่กระทบเลยแต่ถ้าเกิดเรามี fixed cost ที่สูงมากอย่างพนักงาน120คนหน้าร้าน20ค่าเช่า29สาขา fixed cost ปีนึง 70-80 ล้านอย่างเงี้ยผมมองว่าตรงเนี้ยพอมันมีสภาวะอะไรก็ตามที่มันเข้ามาครับมันจะทำให้เราแบบปรับตัวได้ยากอาจจะประสบสภาวะขาดทุนถ้าเราไม่รีบตัดสินใจ แล้วถ้าเกิดเรามีรายได้ในหลายๆช่องทาง สมมติเรามีรายได้100ช่องทางเดียวถ้าวันหนึ่งช่องทางนี้ตายก็คือ100หนึ่งหายไปเลยแต่ถ้าเกิดเรามีรายได้ช่องทางละ20มี5ช่องทางถ้ามันจะตายไปสัก1ช่องทางเรายังเหลือ80ถ้าตายไป2เรายังเหลือ60
อืม อืม อืม
อันนี้คือบทเรียนที่ผมได้เลยจากการทำธุรกิจครั้งแรก
ถือว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งอาณาจักรผลิตภัณฑ์ความงามแล้วกัน
ครับ
ยังมองเห็นโอกาสอะไรในแบบ
ครับ
ธุรกิจสายนี้ในประเทศเรา
หนึ่งคือตลาดโตตลาดโตเพราะอะไรเพราะคนได้ความสนใจในเรื่องของ ภาพลักษณ์มากขึ้นหรือว่าการที่เราตัวเองต้องดูดีอย่างเงี้ยมากขึ้น ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเกี่ยวกับ
การดูแลตัวเอง
มากขึ้นอย่างเงี้ยครับผมมองว่าประเทศไทยเป็นแบบนั้นด้วยการเข้ามาในตลาดง่าย
อ่า อืม
มันไม่ได้ยาก
อืม
ครับแต่การที่คุณจะอยู่ยาวอ่ะคุณ success กับมันนะผมว่าเป็นเรื่องที่ยากกว่าเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คู่แข่งเยอะ
อืม
การที่คุณจะอยู่ในวงการนี้ได้ยาวหรืออยู่ในธุรกิจนี้ได้ยาวผมมองว่าคุณต้องแข่งขันสูง
ภาพไกลที่สุดที่คุณบอยมองเห็นทั้งตัว Club Variety แล้วก็ New Way คืออะไร
ครับ เอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ครับจริงๆถ้าไม่มีโควิดเราบริษัทผมเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นโกของผมก็คือเอาบริษัทเข้าตลาดเหมือนเดิมต้องทำให้ได้ก่อนอายุ40ครับ
สุดท้ายคุณบอยคิดว่าตัวคุณบอยแล้วก็ Club Variety ได้ฝากรอยเท้าอะไรให้โลกใบนี้บ้างคะ
ครับ อย่าดูที่ความสำเร็จของคนนะครับ ความสำเร็จเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้แต่จริงๆแล้วกว่าที่เขาจะมาถึงจุดนั้นน่ะ ทุกคนเลือดอาบมาหมดนะครับคุณต้องเจ็บก่อน ถึงจะสำเร็จทุกคน ผมยังไม่เคยเจอใครที่ทำธุรกิจด้วยตัวเองแล้วขึ้นมา success เลยโดยที่ไม่เจ็บ ผมเชื่อว่า คนเราทุกคนนะครับถ้าตั้งใจทำอะไรอะครับเราจะประสบความสำเร็จกับมันจะมากจะน้อยอะ ไม่สำคัญเท่ากับเราได้ทำมันเต็มที่หรือยังแล้วถ้าเกิดเราทำมันเต็มที่แล้วอะผมมั่นใจครับว่าเราทุกคนจะภูมิใจในตัวเองและจะไม่รู้สึกว่าเสียดายเลยผมใช้ แนวคิดนี้ ในการดำเนินธุรกิจในการดำเนินชีวิตของผมเลยถ้าย้อนกลับไปได้แล้วผมรู้สึกมานั่งเสียใจกับสิ่งที่ผมไม่ได้ทำ ผมจะเลือกตัดสินใจทำมันนั้นตั้งแต่วันนั้นเลยถ้าเรายังไม่พร้อมเรากลับไปทำตัวเองให้พร้อมแล้วผมจะกลับมาลุยทำธุรกิจนั้นจะกลับมาตัดสินใจทำสิ่งนั้นที่เราตั้งใจถ้าเราทำอะไรเซตโกให้ชัดเจนครับและ กัดไม่ปล่อยผมมั่นใจว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากัดไม่ปล่อยเราประสบความสำเร็จแน่นอน